ก็ผมถือว่านายกอนุทินเนี่ยทำหน้าที่ของนายกประเทศไทยสมบูรณ์แล้ว นะครับเพราะเราทุกอย่างเราต้องคำนึงถึงอธิปไตยแล้วก็ไม่ว่าจะชาติมหาอำนาจนะใครก็ช่างเนี่ย เราจะต้องชี้แจงความจริง
พลเอกรังษีนะครับ หัวหน้าพรรคเศรษฐกิจนะครับ ก็ได้มีการ ออกมานะครับว่าวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องชายแดนนะครับ เกี่ยวกับ นายกนะครับ ก็คือทำหน้าที่ได้ เต็มที่แล้วนะครับทำหน้าที่ได้ดีนะครับ ในเรื่องของการนะครับบริหารเกี่ยวกับชายแดนนะครับ เดี๋ยวลองไปฟังที่พลเอกรังษีให้สัมภาษณ์กันเลยครับ
ก็ผมถือว่านายกอนุทินเนี่ยทำหน้าที่ของนายกประเทศไทยสมบูรณ์แล้ว นะครับเพราะเราทุกอย่างเราต้องคำนึงถึงอธิปไตยแล้วก็ไม่ว่าจะชาติมหาอำนาจนะใครก็ช่างเนี่ย เราจะต้องชี้แจงความจริงนะครับคือไม่ใช่ยอมรับหรือไม่กล้า โต้เถียงนะครับ อันนี้ผมถือว่านายกอนุทินได้ทำหน้าที่ของนายกประเทศไทยแล้วและผมเชื่อว่าการต่อสู้เนี่ย เหลือเวลาอีกไม่นานสำหรับฮุนเซน นะเพราะ ตอนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ ควบคุมยุทธบริเวณ นะแล้วก็สามารถที่จะเสริมมั่นคงจัดระเบียบใหม่ นะ ประมาณ 90% ที่แล้วก็ถือว่าการยุทธครั้งนี้ประสบความสำเร็จทั้งกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศคือวันนี้กัมพูชามีปัญหาในเรื่องเศรษฐกิจ เพราะนั้นการรบกันเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยใช้เป็นพันๆล้าน งบประมาณผมเชื่อว่ากัมพูชาอยู่ได้อีกไม่นาน นะเพราะวันนี้เนี่ยเราสามารถลุกคืบนะฮะแล้วก็ ทำลายนะครับทั้งยุทโธปกรณ์นะทำลายทั้งกำลังพล ของกัมพูชาเนี่ย ไปได้ตามแผนนะคือไม่มี ยุทธบริเวณไหนที่เราไม่ประสบความสำเร็จแต่ที่เหลือขณะนี้มันเป็นการเก็บรายละเอียดก็คือวันนี้ ผมก็พูดในตัวแทนที่ผมเป็นคนไทยคนหนึ่งนะครับผมก็ขอบคุณกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศนะครับที่สามารถดำเนินการนะ กับกัมพูชานะครับแล้วก็รักษาอธิปไตยเอาดินแดนที่กัมพูชาบุกรุกกลับคืนมาแล้วผมขอให้ทหารทุกคนเนี่ยปลอดภัยนะครับแล้วก็ ขอให้ประชาชนเนี่ย ส่งกำลังใจให้ทหารแล้วก็วันนี้เนี่ย สงครามเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วเพราะนั้นเราต้องรวมใจกันแล้วก็สามัคคีแล้วก็เป็นหนึ่งนะครับ สิ่งไหนที่เราสามารถที่จะ ช่วยทางกองทัพได้เนี่ยผมเชื่อว่าคนไทยเต็ม พร้อมที่จะช่วยนะครับ
หลังจากที่นายกนะครับได้มีการยุบสภาไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ ยังนะครับรักษาการแทนนายกนะครับก็ในพื้นที่ชายแดนเนี่ยก็เป็นอำนาจเต็มของทางรักษาการแทนก็คือนายกอนุทินนะครับก็นายกอนุทินบอกว่านะครับเรื่องชายแดนเนี่ยคือไม่ต้องเป็นห่วงนะครับคือไม่มีประเทศที่3หรือประเทศไหนที่จะมาล็อบบี้ได้ก็คือพูดง่ายๆว่า เราเป็นฝ่ายถูกกระทำนะครับ เราก็ต้องรักษาอธิปไตยของไทยนะครับนะเดี๋ยวเราลองไปฟังนะครับ
ถ้าจะหยุดยิงเนี่ยจริงๆกัมพูชาต้อง เสนอ ข้อตกลงมา เสนอ ข้อดำเนินการมาที่ประเทศไทย proposal อ่ะข้อเสนอยื่นข้อเสนอมายังประเทศไทยไม่ใช่ไปให้ผู้นำประเทศอื่นมาพูด ใช่ไหมเรามีเรื่องกันอยู่ นะถ้าจะ ดำเนินการใดๆที่จะหยุด ข้อพิพาทกัน นะครับ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็เสนอมา เนี่ยอย่างเมื่อวานก็บอก หยุดยิงแล้วเป็นยังไงแต่เช้า คราวนี้ไม่ได้เป้าหมายไม่ได้เป็นทางทหารเลยคราวนี้เป้าหมาย ก็คือ มาโดนพี่น้องประชาชน ของไทยเลย โดนชุมชนนะครับ ทำให้เกิดความเสียหาย เพราะฉะนั้นไอ้การกระทำเนี่ย มัน ชัดเจนพูดอะไรก็พูดได้แต่ต้องไม่ทำถ้าหยุดยิง ก็ต้องหยุดยิงให้เห็น หยุดยิงแล้วก็ต้องถอนความพร้อมในเรื่องการยิงด้วยไม่ให้หยุดยิงอยู่แค่นี้แต่ว่าปืนก็ยังเล็งมาอยู่ ในประเทศไทยอยู่ พร้อมยิง ก็ไม่ได้ถ้าหยุดยิงก็ต้องหยุดทั้งหมดหยุดความพร้อมทุกอย่างแล้วก็ถอยกลับไป นะครับ แล้วก็คนที่จะประเมินก็คือประเทศไทยก็จะบอกโอเคถ้าแบบนี้เริ่มคุยกันได้อันนี้ถึงจะเป็นวิธีการที่ถูกต้องแต่ไม่ใช่ไป ใช้ การพูดคุยกัน ผ่าน Facebook ผ่าน โซเชียลมีเดีย นี่มันเรื่องของประเทศอะมันเราไปใช้ข้อมูลออกไปเปิดพอดี หมุนไปเจอแล้วไปอ่านเจอพอดีก็เลยบอกต้องหยุดยิงอย่างนี้มันคงไม่ใช่หรอกนะครับ
ทางคุณเท้งณัฐพงศ์นะครับก็เป็นหัวหน้าพรรคประชาชนนะครับก็ได้ออกมาว่าการที่นายกเนี่ย พูดบอกว่าไม่คุยแล้วก็เป็นการเหมือนเป็นการปิดดีลหรือเป็นการ ที่จะขึ้นสู่โต๊ะเจรจานะครับเพื่อจะให้เกิดข้อยุติหรือเกิดสันติภาพนะครับเป็นการเหมือนแบบว่าพูดแบบนี้จะทำให้ประชาคมโลกเนี่ยหรือ ในส่วนของอาเซียนหรือว่า มองว่าเนี่ยประเทศไทยเนี่ยอาจจะ ไปลุกลานเขาอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นการปิดนะครับปิดการดิวนะครับซึ่งมันไม่ได้เป็นผลดีต่อประเทศนะครับก็เลยมีการเหมือนแบบว่า ผลสุดท้ายแล้วทั้งหมดเนี้ย มันก็ต้องขึ้นไปสู่โต๊ะเจรจานะครับก็อย่างที่เห็นกันนะครับว่า เนี่ยอย่างวันสองวันนี้นะครับก็จะมีคนออกมามากมายนะครับด้วยว่าออกมาประท้วงว่าเอ้ยอยากให้กลับสู่โต๊ะเจรจานะครับ ไม่อยากให้มีการสู้รบกันไม่อยากให้มีใครต้องมาสูญเสียชีวิตอีกแล้วนะครับก็อยากให้ อยู่กันแบบสันตินะครับ ก็มีประชาชนเนี่ยที่ออกมาไม่ว่าจะที่มีข่าวออกนะครับก็ลองไปตามดูนะครับว่ามันจะมีข่าวออกมานะครับว่าอยากให้กลับมาสู่โต๊ะเจรจานะครับซึ่งคุณเท้งก็บอกว่า คือถ้อยทีท่าทีของรัฐบาลหรือคุณอนุทินเนี่ยเป็นการพูดเหมือนแบบว่า ปิดเงื่อนไขนะครับก็ ไม่อยากให้เขาเรียกว่าอะไร เสียผลประโยชน์ในตรงนี้นะครับคือถ้าเกิดถ้าจะรบหรือจะสู้เนี่ยก็ให้สู้แบบว่า เขาเรียกว่า ตามกฎตามระเบียบตาม ความที่น่าจะเป็น นะครับแต่ถ้าเกิดเกินไปมากกว่านั้นเนี่ย ประเทศชาติจะเสียหายนะครับเดี๋ยวเราลองไปฟังคุณเท้งเขา แถลงการณ์นะครับ
ท่าทีของนายกรัฐมนตรีเป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อประเทศไทย นั่นคือการบอกว่าจะไม่มีการเจรจาสันติภาพอีกต่อไป เพราะแม้แต่รองแม่ทัพภาค 2ก็ยังเคยยืนยัน ว่าไม่มีการรบใดไม่จบลงที่โต๊ะการเจรจา แต่คุณอนุทินกลับเป็นฝ่ายปฏิเสธการเจรจาเสียเอง กำลังทำให้ประเทศไทยตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบ กำลังกลายเป็นผู้กระทำความผิดในสายตาประชาคมโลก ซึ่งคนที่กำลังได้รับผลประโยชน์มากที่สุดจากท่าทีของนายกรัฐมนตรีไทยในขณะนี้ก็คือระบอบฮุนเซนนั่นเอง การประทะครั้งล่าสุดก็เกิดขึ้นหลังจากการอายัดทรัพย์สินของเบนสมิธ ยิมเลียก โกอาน เฉินจื้อ ที่ปรึกษาคนสนิทของฮุนเซนที่ดูแลอาณาจักรคาสิโนและสแกมเมอร์ทั้งในกัมพูชาและในต่างประเทศ ด้วยเหตุนี้ผมจึงขอให้รัฐบาลพิจารณาให้ดีครับ ว่าการประทะกันในครั้งนี้เป็นเพียงแผนการเบี่ยงประเด็นของฮุนเซนหรือไม่ และเหตุที่รัฐบาลทุ่มเทกับการสู้รบอย่างเต็มที่กำลังกลายเป็นการเดินตามแผนการของฮุนเซนหรือเปล่า ที่ต้องการพลิกสถานการณ์จากการที่โลกกำลังล้อมกัมพูชาด้วยประเด็นสแกมเมอร์ กลับกลายให้โลกมาล้อมไทยเองด้วยข้อหารุกรานประเทศที่อ่อนแอกว่า หากรัฐบาลต้องการเพียงแค่คะแนนนิยมครับหรือการเดินตามไปการตามกระแสชาตินิยม การรบโดยใช้กำลังทางการทหารแบบให้สุดซอย อย่างที่ กำลังทำอยู่ก็อาจจะตอบโจทย์ตามนั้น แต่หากเรามีเป้าหมายร่วมกันครับว่าจุดจบที่แท้จริงของเรื่องนี้คือการทำทุกวิถีทาง เพื่อให้เดินไปสู่สันติภาพและความมั่นคงถาวรที่ยั่งยืน เพื่อปกป้องประชาชนไทยตลอดตามแนวชายแดนไทยและกัมพูชานั้น รวมถึงการปกป้องชีวิตของทหารทุกนายไม่ให้ต้องสูญเสียมากไปกว่านี้ วิธีการออกจากปัญหานี้จึงไม่ใช่เพียงแค่การปฏิบัติทางการทหารเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่รัฐบาลต้องเปิดแนวรบทั้ง3แนวรบดังที่ผมได้มีการสื่อสารไปก่อนหน้านี้
หัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ คุณพีระพันธุ์นะครับ ก็พูดถึงเหตุการณ์ชายแดนนะครับ ว่าการตอบโต้เนี่ยก็คือถูกต้องแหละการทำแบบนี้เพราะว่ามันจะได้เอาให้จบเลย เพราะว่า มันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่สมัยเมื่อ 40 ปีที่แล้วเขาก็ คือพูดง่ายๆว่าพื้นที่เนี่ยมันไม่ใช่แค่เฉพาะว่าเป็นบนบกอย่างเดียว มันมีพื้นที่ทางทะเลด้วยที่ว่ามันมีก๊าซธรรมชาติน้ำมัน นะครับ มันเป็น เขาเรียกว่าจุดหอมหวานเลยของทางฝั่งกัมพูชาที่อยากจะได้นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องมองให้ออกว่าการที่เขามาลุกรานเราแบบนี้เพื่ออะไรนะครับ และวันนี้เราทำให้มันจบเนี่ย ให้มันสิ้นสภาพไปเนี่ยมันดีแล้วมันจะได้เอาพื้นที่ในส่วนที่เราโดน ยึดไปเนี่ยเอากลับคืนมานะครับ เป็นพื้นที่ของประเทศไทยโดย 100% นะครับ ซึ่งคุณพีระพันธุ์เนี่ยก็พูดมาหมดเลยนะครับว่า เขาอะ ตามดูหรือว่าเขาเนี่ยต่อต้านแบบนี้มาตั้งนานแล้วเดี๋ยวลองฟังคุณพีระพันธุ์พูดนะครับ
ลุกเข้าไปเลย
ครับ
นะ แล้ว มาเจรจาถ้าจะให้จบ ปล่อยทหารเดินหน้าเลยครับ
ในวันนี้
ทหารไทยเนี่ยมีความเก่งมาก
อืม
และผมเชื่อว่าถ้าปล่อยเขาเดินหน้า ต้องชนะคือราบเป็นหน้ากลองไปก่อน เราก็บอกของเราเขาก็บอกของเขาแล้วก็คาราคาซังกันไปอยู่อย่างนี้ไม่จบอย่าไปเบรกเขาครับที่ผ่านมาที่วันไม่จบอีกเหตุผลหนึ่งคือกองทัพโดนเบรกตลอดเวลาครับผมเนี่ยเข้ามาจับเรื่องนี้
ครับ
เรื่องของไทยกัมพูชาตั้งแต่ก่อนปี 2550 อีกถ้าจะเอากันจริงๆเลยเนี่ย
อืม
ต้องย้อนไปปี 2505 เลยศาลโลกไม่เคยตัดสินว่าเขาพระวิหารเป็นของเขาศาลโลกตัดสินว่าตัวปราสาทเป็นของเขาห้ามคุณออกนอกปราสาทถ้าคุณออกนอกปราสาทข้ามไอ้รั้วลวดหนามถือว่าคุณบุกรุกแผ่นดินไทยแล้วเราสงวนสิทธิ์ไว้ด้วยว่าวันหนึ่งจะเอาคืน สถานการณ์มันก็เกิด ปัญหาภายในประเทศเขา ที่เรียกว่าเขมรสามฝ่ายทหารไทยกองทัพไทยมันต้องบอกเฮ้ยรัฐบาลไทยบอกเฮ้ยอย่าไปยุ่งกับเขาเลยถ้าเรายังอยู่ด้วยเดี๋ยวเราก็ต้องยิงกับเขาด้วย
อืม
ก็ถอยร่นลงมาเหมือนบ้านหนองจาน
ครับ
ถอยร่นลงมา ปล่อยให้เขายิงกัน แต่พอเขายิงกันจบปั๊บเราก็ไม่กลับขึ้นไป
อืม
มันก็เลยอยู่ตรงนั้นเลยทีนี้หลังจากนั้นทางประเทศเขาก็เปลี่ยนแปลงทางการเมืองเปลี่ยนแปลงรัฐบาลมาตลอดใช่ไหมแต่อย่างหนึ่งที่เขาไม่เคยเปลี่ยนคุณภาคภูมิ
ครับ คืออะไรฮะ
ต้องเอาแผ่นดินไทยไป ตั้งแต่2505มาช่วงที่เกิดปัญหาภายในประเทศ เขมรสามฝ่ายยิงกันจนมาวันเนี้ย ฮุนเซนวันนั้นยังไม่ได้เป็นอะไรเลยนะแต่ก็ทำมาเหมือนกันหมดเลยไหมเขาเน่ะใช้วิธีเอาโลกล้อมไทย
อืม อืม
คือเขาจะไปเวทีโลกเขาจะจุดชนวนตรงนั้นตรงนี้เพื่อให้เป็นประเด็นแล้วเขาไปนู่นเขาเตรียมการแบบนี้มาตลอด
ครับ
แต่ว่าประเทศไทยรัฐบาลไทยที่ผ่านมาทุกยุคไม่เคยมีใครไปเตรียมการหรือไปรับมือกับเขาตรงนั้นเลย
อืม
จะเห็นว่าเขาถึงได้เปรียบเราในเวทีโลกตลอดมาที่ผ่านมาการแก้ปัญหาตรงนี้มันต้องประสานงานกันทั้งกองทัพกลาโหมและกระทรวงต่างประเทศการจะต้องเจรจาคราวนี้ต้องให้จบต้องยอมว่านี่คือแผ่นดินไทยแล้วคุณอย่ามายุ่งอีกแผ่นดินคุณตรงนั้นเราไม่ไปยุ่ง
อืม
ถ้าเราไม่มีอะไรอยู่ในมือได้เปรียบ ไม่มีทางเจรจาได้ เพราะฉะนั้น ควรจะปล่อยกองทัพเดินหน้าลุกเข้าไปเลย
อืม
ได้เท่าไหร่เท่านั้น แล้วเอาเป็นว่าที่ผมลุกเข้ามาเนี่ย เจรจากัน ตรงนี้ของคุณนะจากคุณเอาใช้แผนที่1 ต่อ 50,000 ขีดเส้นจบ เอาของคุณคืนไปถ้าคุณไม่มีได้เปรียบในมือไม่มีวันจบ
การที่ประเทศไทยมี ฉันทามติทั้งรัฐบาลทั้งกองทัพและประชาชนทั้งประเทศ มีฉันทามติเป็นเอกภาพตรงกันก็คือไม่เจรจาจนกว่า กองทัพกัมพูชาจะสิ้นสภาพการเป็นภัยคุกคามต่อประเทศไทย
ถ้าเขามีศักยภาพจริงเนี่ย ผมว่าเขาต้องตอบโต้เราเนี่ยทั้งทัพภาคหนึ่งภาคสองแล้วก็กองกำลังกัมพูชา แต่วันนี้เนื่องจากว่า อาวุธของกัมพูชาที่ผมวิเคราะห์ว่ามันเหลือจากการปะทะครั้งแรกกับเราเมื่อ5 วัน 4 คืนเนี่ย มีอีกไม่เยอะนะครับ ที่ผมได้ข่าวสารมาเนี่ยมีความเป็นไปได้นะครับเพราะเนื่องจากที่ผมบอกแล้วว่าวันนี้เนี่ยเศรษฐกิจภายในกัมพูชามีปัญหาแล้วการรบกันเนี่ยมันต้องใช้ งบประมาณจำนวนมากนะครับแล้วที่ผมเท่าที่ผมดูเนี่ยการตอบโต้ของกัมพูชาเนี่ยตลอดแนวชายแดน800 กิโลเมตรทั้งทัพภาค2ทัพภาค1แล้วก็ กองกำลังจันทรีตาเนี่ยมันเป็นเพียงแต่จุด เป็นจุด มันไม่ใช่ตลอดแนวชายแดนถ้าเขามีศักยภาพจริงเนี่ย ผมว่าเขาต้องตอบโต้เราเนี่ยทั้งทัพภาคหนึ่งภาคสองแล้วก็กองกำลังจันทรีตา แต่วันนี้เนื่องจากว่า อาวุธของกัมพูชาที่ผมวิเคราะห์ว่ามันเหลือจากการปะทะครั้งแรกกับเราเมื่อ5 วัน 4 คืนเนี่ย มีอีกไม่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เองเนี่ย ผมมองแล้วว่าศักยภาพของกัมพูชาที่จะรบต่อเนื่องเนี่ย มันแทบเป็นไปไม่ได้ นะครับเพราะนั้นเดี๋ยวเราก็ต้องดูติดตามกันต่อไปนะครับว่า กัมพูชาเนี่ย มันจะจบสงครามนี้กับเราอย่างไงแต่เพราะตอนนี้ก็เริ่มมีข่าวแล้วว่าประเทศมหาอำนาจติดต่อมาที่จะคุยกับนายกเรา ก็แสดงว่าผมมั่นใจว่าไอ้สองพ่อลูกเนี่ยเป็นคนล็อบบี้ไปนะครับก็คือมุกเดิม แต่งวดนี้ที่ผมบอกว่า เราต้องทำให้มันหมด ศักยภาพในการคุกคามประเทศเราให้ยาวนานที่สุดนะเราถึงจะเจรจาแบบนี้ ถ้าวันนี้ตามข่าวว่าประธานาธิบดีสหรัฐจะโทรมาเพื่อที่จะขอเป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ยในการหยุดยิงเนี่ย นายกอนุทินเนี่ย รับสายโทรศัพท์ทำแต่ว่าเราจะต้องมีการ ประวิงเวลานะครับโดยที่อาจจะให้ผ่านทางกระทรวงต่างประเทศซึ่งเราไม่จำเป็นว่าเมื่อเรารับโทรศัพท์แล้วเราต้องหยุดทันทีแล้วไปประชุมทันทีคุณกอบ นะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ย ทางยุทธวิธีเนี่ยในภาพรวมเนี่ยเรายึดพื้นที่กลับมาได้เกือบ 100% แล้ว นะครับแล้วก็เราได้ทำลายทั้งคลังอาวุธมันทั้งไอ้ที่ตั้งคาสิโนที่มันเป็นฐานวิชาการในการปล่อยโดรนในการที่เอา BM-21 ไปซ่อน นะครับ แล้วก็ทหารมันบาดเจ็บล้มตายจำนวนมากนะเพราะว่าเราโจมตีมันทั้งกำลังทางบกและกำลังทางอากาศ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การเจรจายังไงต้องเกิดขึ้นแน่แต่มันต้องเจรจาในกรณีที่เราสามารถ กำจัดมันทั้งทางด้านกำลังพลแล้วก็อาวุธที่มันเป็นภัยคุกคามกับประเทศเรา ให้จนสิ้นซากแล้วเราค่อยสู่โต๊ะเจรจาเพราะว่าถ้าวันนั้นเนี่ยเราจะเมื่อเราได้เปรียบในสนามรบเนี่ยเราจะได้เปรียบบนโต๊ะเจรจาด้วยนะครับซึ่งมันเป็นหลักการสากลอยู่แล้วของทั้งโลกที่เขาทำกันนะครับ โอกาสเนี่ยมันเป็นไปได้นะครับเพราะว่าที่ผมบอกว่ากัมพูชามันไม่น่าจะเหลืออาวุธเยอะ นะแล้วถ้าสมมตินะอาวุธมันหมดนี่เมื่อไหร่เนี่ย ผมเชื่อว่าสุดท้ายเนี่ยไอ้ฮุนเซนไม่จะใช้มุกเดิมก็คือ ขอเจรจา กับเราให้หยุดยิง นะครับ แต่งวดนี้ผมเชื่อว่ามันจะไม่เจรจาที่มันจะต่อรองเงื่อนไขซึ่งมันรู้แล้วว่าเราไม่ยอม เพราะนั้นอะไรที่เสียเปรียบบนโต๊ะเจรจาเนี่ยนายกอนุทินต้องปฏิเสธ นะครับต้องมีการเจรจาต่อรอง คือไม่ใช่รับเงื่อนไขทุกเงื่อนไขแล้วไปเซ็นบันทึกข้อตกลงอะไรที่แบบเราเสียเปรียบอีกต่อไปแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราทำตามแผนนะครับ แผนของกองทัพบกเรืออากาศซึ่งผม ได้ยินมาแล้วว่าเขามีการวางแผนมีการซักซ้อมแผนแล้วมีการปรับแผนเนี่ยนะครับแล้วในระหว่างการปะทะประจำวันผมเชื่อว่า เหล่าทัพเองเขาก็ต้องปรับแผนเพื่อให้ตรงกับสถานการณ์แล้วก็ เขาต้องดูว่าจุดไหนที่เขายังไม่ได้โจมตีจุดไหนที่เขาต้องทำลาย จุดไหนที่ต้องเข้าไปยึดครองนะครับ อันนี้ก็ต้องปล่อยทางเหล่าทัพเขาดำเนินการไปนะครับ
ในความคิดเห็นของผมนะครับว่าสถานการณ์ชายแดนเนี่ยคือพูดง่ายๆว่ามันก็ต้องกินเวลา ถ้าเปรียบเทียบกับวันนี้นะครับก็น่าจะเป็นวันที่9นะครับที่ ปะทะกันมานะครับเป็นวันที่9คือ ทางทหารเนี่ยก็ควบคุมได้หลายพื้นที่หลายจุดนะครับแล้วก็วันนี้เป็นวันที่16นะครับ16เดือน12 2568นะครับ ตัวเลขการสูญเสียเนี่ยไม่ต่ำกว่า500นะครับไม่ต่ำกว่า500นะครับยังปะทะกันอยู่ต่อเนื่องนะครับซึ่งถามว่าตอนนี้คือชายแดนเราเนี่ยคือเราต้องเอาพื้นที่กลับคืนมาให้ได้มากที่สุดนะครับถึงจะมี นักสิทธิหรือจะมีต่างๆนะครับหรือว่าจะมีคน องค์กรนั้นองค์กรนี้นะครับที่ออกมาบอกว่าเฮ้ยอยากให้ขึ้นสู่โต๊ะเจรจานะครับเพื่อสันติภาพนะครับไม่อยากให้สู้รบกันไม่อยากให้มีทหารเนี่ยต้องมาเสียชีวิตหรือว่าชาวบ้านเสียชีวิตอีกแล้วนะครับแต่ก็ต้องเข้าใจนะครับว่าทางทหารเนี่ย พยายามทำเพื่อที่จะ ให้พื้นที่โดยรอบนอกเนี่ยกลับมานะครับบางคนก็นะครับบอกว่า ผลประโยชน์ของทหารหรือเปล่าหรือว่าเป็นการปลุกชาตินิยมหรือเปล่าเพื่อที่จะให้ ทางทหารเนี่ยได้ผลประโยชน์ตรงนั้นอะไรเงี้ยผมว่าการที่คิดแบบนี้เป็นความที่คิดแบบตื้นๆนะครับผมมองเนี่ยแบบคิดไร้สาระนะครับคือ ไอ้แบบ คือคุณอยู่บนผืนแผ่นดินไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนักร้องออกมานะครับพูดนะครับลองไปตามดูนักร้องออกมาพูดลองไปดูว่าใครนะครับแล้วก็หลายๆคนนักการเมืองนะครับผมว่าปลุกชาตินิยมอะไรทหารพยายามเหมือนแบบว่าเคยมี การปฏิวัติเอาทหารมาเป็นพรรคการเมืองอะไรเงี้ยเหมือนว่าทหารพยายามปลุกชาตินิยมผมว่าไม่ใช่หรอกครับ ทหารนะเขาพยายามที่จะ ปกป้องประชาชนปกป้องพื้นแผ่นดินไทยนะครับและการที่เขาทำแบบนี้ออกมา action แบบนี้มันก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วไม่ใช่หรอกครับที่ทหารเนี่ยปกป้องประชาชนปกป้องชายแดนนะครับซึ่งผมมองว่าไอ้คนที่พวกคิดพวกนี้มันต่ำตมนะครับอันนี้ต้องบอกเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับคือการที่ใครเขาจะมาเอาชีวิตตัวเองไปแลกเพื่อที่จะได้กับคนที่ เขาเรียกว่าอะไรผลประโยชน์ทางการเมืองผมว่าคงไม่มีหรอกใครก็คงไม่อยากจะไปทำแบบนั้นหรอกแต่ที่เขาทำหนึ่งเลยจุดประสงค์แรกคือหนึ่งทำเพื่ออะไร ปกป้องประเทศชาติสองปกป้องอธิปไตยสาม ปกป้อง ประเทศไทยแผนที่เขาเรียกว่าอะไร ที่โดนเอา ที่โดนยึดไปเราก็เอายึดคืนกลับมาได้นะครับสี่นะครับการที่เขาปกป้องประชาชนเนี่ยนะครับก็เพื่ออะไรนะครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นนะครับก็ แถบตรงนั้นแถบชายแดนนะเขาโดนผลกระทบจริงๆบางคนเขามีที่มีทางเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไปใช้กินทำกินประโยชน์อะไรนะครับเพราะโดนเขมรเนี่ย มันห้ามเข้าไปในพื้นที่อย่างเงี้ย นะครับยังไม่รวมกับที่ว่าไปฝังระเบิดด้วยอะไรด้วยการที่เขาออกมา action เงี้ยเวลาไม่ทำก็ว่าเขาว่าเอ๊ะอยู่มาตั้งนานทำไมไม่ทำ ก็มันทำไม่ได้ไงครับใช่ไหมแต่พอวันนี้มาทำกลับกลายเป็นว่ามีคนออกมา ว่าทหารว่าเอ้ย พยายามปลุกชาตินิยมมั่งพยายามสร้างสถานการณ์มั่งนู่นนี่นั่นผมว่าคนพวกนี้แม่งอยู่ในประเทศไทยไม่ได้หรอกบางทีก็เป็นถึงระดับคนดังคนอะไรนะแต่เขาออกมาพูดแบบลักษณะเหมือนแบบ ต้องลองไปหาฟังดูอ่ะผมก็ไม่อยากจะพูดอ่ะคือแบบ คือพวกคุณอยู่ประเทศไทยแต่คุณไม่สนับสนุนคนไทยไม่สนับสนุนคุณมัวแต่ห่วงนู่นห่วงนี่ห่วงอะไรกันคนพวกนี้แม่งอยู่ในประเทศไทยไม่ได้หรอกผมว่า นะความคิดอะไรอย่างนะครับคือถามว่าจะมาปลุกอะไรถามว่าถ้าเกิดให้เอาจอบเอาเสียมมาพวกไปรบกันเองอ่ะมีใครจะเป็นรบไหม ใช่ไหม ไม่มี นะครับ เอาประชาชนไปรบกันเองอ่ะมีไหมผมว่าในเรื่องตรงนี้คือผมว่าบางทีเราต้องจัดระเบียบ กับประเทศเราสมัยนะครับคิดสมัยนะครับว่าการที่เป็นคนฝังโลกทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเนี่ยมันก็ไม่น่าจะใช่นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะพรรคการเมืองเนี่ยก็พยายามจะบั่นทอนทหารจังเลยนะครับลดนั่นลดนี่ลดนู่นลดนั่นอะไรเงี้ยโอเคถ้าต้องถามว่ามันก็จะยังต้องมีทหารที่มันดีก็ดีทหารที่ไม่ดีก็มีที่กินงบภาษีประชาชนเยอะแยะก็มีแต่ในช่วงนี้แบบนี้นะครับ ใครบ้างที่จะออกมาเพื่อที่จะแบบแต่บางคนบอกว่าเอ้ยมีแต่ผู้น้อยอ่ะที่ไป ลบไปอะไรคือไงต้องเอาระดับนายพลไปลงไปแล้วก็ตุยอย่างนี้เหรอมันก็ไม่น่าใช่นะครับดังนั้นอ่ะ นะครับเอายิ่งพูดมันก็ยาวอ่ะมันพูดเยอะใช่ไหม พูดไปมันก็เยอะมีเยอะมากมายนะครับเรื่องพวกนี้ก็นะครับก็อยากจะบอกว่า ผมว่าทหารนะทำดีละผมสนับสนุนทหารนะครับใครไม่สนับสนุนนะครับก็ปล่อยมันไป ผมว่าโอเคละ ใครจะว่าปลุกชาตินิยมก็ว่ากันไป ผมก็อยากบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมก็เคยเลือกพรรคหนึ่งเพราะก็มองว่ามันก็น่าจะจริงอ่ะใช่ไหม แต่พอมาวันนี้ผมว่า โอ้โหกลายเป็นส้มเน่าไปแล้วผมก็ไม่เอาละผมมองว่า ประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับ ผมว่าเราควรที่จะ ไปในทิศทางเดียวกันบ้างอะบางครั้งอะนะครับใครทำดีเราก็ต้องชื่นชมเขาบ้างอะทำไม่ดีเราก็นะก็อย่าไป แบบเอ้ยโอ้โหแม่งก็ยังไปฝืนแบบเอ้ยคนนี้ดีคนนี้ดีแม่งแต่ ทัศนคติแม่งก็ไม่ได้อะไรเงี้ยอ่ะนะครับ ก็ทาง พลเอกรังสีเนี่ยก็ออกมานะครับบอกว่า ตอนนี้นะครับ พูดถึงนายกอนุทินนะครับบอกว่าอุ้ยทำดีแล้วเนี่ยเพราะว่านายกทำได้เต็มที่แล้วเพราะว่า ผมก็เห็นตามที่ท่านพูดไว้เลยนะครับว่าโอเคถือว่าทำหน้าที่ได้ดีแต่ว่าเอาละจะยุบสภาไปแล้วจะไปเลือกตั้งใหม่ข้างหน้าท่านนายกอนุทินจะได้หรือไม่ได้หรือจะเป็นเสียงข้างน้อยได้ไม่ได้หรือใครจะขึ้นมา ก็ว่ากันไปนะครับแต่ปัจจุบันนี้ทำหน้าที่ได้เต็มที่ผมยอมรับเลยนะครับก็ ใครที่ชื่นชอบคลิปนะครับก็เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ